คนคะ นี่เลยจิวจะมารีวิวนะคะ เปี๊ยะหนึบกุ้งไข่เค็ม ทุกคนดู ทุกคนดูไข่ ทุกคนดูไข่นะคะ ดูไข่นะคะ ดูไข่ลูกข้างในถาดนะคะ แล้วก็ดูไข่ลูกที่จิวกำลังจะกินนะคะ ทุกคนดู อื้อหือ ไข่มันฉ่ำมากทุกคน ใครสนใจไปกดที่ตะกร้าจิวได้เลยนะคะ ซื้อไปเป็นของขวัญของฝาก ซื้อไปทำบุญไปใส่บาตรได้หมดนะคะทุกคน ซื้อไปกินเป็นอาหารเช้า กินกับกาแฟคือเลิศนะคะทุกคน สนใจไปกดเอาที่ตะกร้าจิวได้เลยนะคะ เดี๋ยวจิวกินให้ทุกคนดูนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นไข่ อยากให้ทุกคนเห็นไข่เน้นๆนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นไข่เน้นๆ เดี๋ยวจิวจะกินนะคะ จิวจะกินให้ทุกคนดูนะ นี่ อย่างนี้นะคะทุกคนดู อื้อหือ มันฉ่ำมากแม่ นี่นะคะ ไส้เขา อร่อยมาก รสนี้อร่อยมาก จิวชอบมากเลยทุกคน รสกุ้งนะ แป้งบางมาก แป้งคือบางมากทุกคน แป้งคือบางมากนะคะ อื้อหือ นะ จะหมดแล้วก็ยังแบบว่า อื้อหือ อร่อย สนใจไปกดเอาที่ตะกร้าจิวได้เลยนะคะ